ก็ สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับลุงโยครับ เดี๋ยวลุงโยวันนี้ลุงโยจะพาไปทำ หมูสามชั้น แหนมหมูสามชั้นนะครับ ลุงโยไป ที่แมคโครมาก็ได้หมู สามชั้นมา1 กิโล 3 ขีดกว่าแล้วก็ สันคอหมูอีก เกือบ1 กิโลก็9 ขีดกว่า ก็จะมาทำแหนม เอาไว้กิน ภายในบ้านนี่แหละครับ ก็รวมแล้วมันก็2 กิโลกว่า2 กิโลเกือบ2 กิโลครึ่งนะ ทำมาครั้งหนึ่งนั่นแหละแต่ตอนนั้นทำใช้ พวกซี่โครงพวก ส่วนอื่นทำวันนี้ก็ลองมาทำหมูสามชั้นดู ครับเอาไว้ทอดกินภายในบ้านนะครับ ปกติหมูสามชั้นน่ะแล้วก็ทอดน้ำผงน้ำปลามันก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ลุงโยลองมาทำ แหนมหมูสามชั้นดู มาทอด อ่ะไปทำกัน เลยครับ เนื้อหมูเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับชิ้นโตๆหน่อย พักไว้แล้วก็มาโขลก พริกไทย โขลกให้ละเอียด ก็ตามด้วยกระเทียม กระเทียมก็โขลกพอหยาบๆนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็เอา มาลงคลุก กับ เนื้อหมูที่เราหั่นไว้ ตามด้วยเกลือก็ประมาณ สัก2 หรือ 3 ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าเนื้อถ้าเนื้อประมาณโลครึ่งก็ประมาณ2 ช้อนอันนี้มัน2 กิโลครึ่งก็ ใส่3 ช้อน ถ้าใส่มากเค็มมันจะไม่เปรี้ยวนะครับ มันจะไม่อร่อย ก็ตามด้วยชูรสหน่อยเพื่อรสชาติให้กลมกล่อมขึ้น แล้วก็ข้าว จะเป็นข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ครับตัวนี้นะครับตัวทำให้เปรี้ยวคือข้าวนี่แหละครับ นวดก็ประมาณ 10-15 นาทีนวดให้เข้ากันดีแล้วก็เอาลงโหล สัก 2-3 วันมาดูกันครับ ลงโหลแล้วก็ปิดฝาก็ เอาไว้ตามปกตินี่แหละครับ ไวเหมือนโกหก 2-3 วันผ่านมา <laughs> เอามาดูกัน ครับ ชิมดูแล้วยกนิ้วโป้เรียกว่าเปรี้ยวแล้ว ก็ลองมาทอดดูครับ ทอดดูก็ ว่ามันจะอร่อยไหมนี่นะครับ ทอดก็ไม่ต้องทอดนานครับทอดพอสุกนี่แหละครับ ทอดนานมันจะแข็ง ครับโอเคครับมาลองชิมดูครับ ครับ ก็ ทอดเสร็จแล้วครับ แหนม หมูสามชั้นกับ สันคอหมู ลุงโยทำเอง ครับ ก็ทำให้กินในบ้านครับกินหลายวัน2 กิโล ก็ประมาณเกือบ2 กิโลครึ่งนะครับแต่ว่าคงไม่หลายวันหรอก คงไม่เกิน2 วัน <laughs> วันนี้กับพรุ่งนี้ แต่เพิ่งทำมาได้2 วันทำเมื่อวันศุกร์ตอนเย็น ก็ เสาร์วันนี้วันอาทิตย์ก็ยังไม่ครบ2 วันนะเนาะ แต่ว่าทางแม่บ้านก็ อยากจะกินก่อน ถ้าจะให้ดีก็ พรุ่งนี้พอดีเลยเปรี้ยวพอดีเลยแต่วันนี้ก็เปรี้ยวแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เปรี้ยวมากแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็เอาไว้ประมาณสัก3 วันก็ รับรองเปรี้ยวอร่อยครับ เอาลองชิมดู ลุงโย ตอนทำเนี่ยหั่น เป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับไม่ได้เป็นทำเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆโตๆเพราะว่าอันนั้น ไปทอดแล้วก็ต้องมาหั่นอีก มิฉะนั้นก็ลุงโยก็เลย หั่นชิ้นพอคำเลยทำทีเดียวเสร็จเลย ทอดมาแล้วนั้นก็ เพราะมันใส่ข้าวเหนียวมันก็เลยจะติดกันหน่อย แต่ถ้าใส่ข้าวสวยจะ น่าจะไม่ติดนะอันนี้มันใส่ข้าวเหนียวเวลาเราทอดมันก็จะติดกัน ครับ อร่อย เครื่องเคียงก็มี แตงกวา โยปอกเปลือกเข้าตู้เย็น มาแก้มมีเครื่องเคียงกินเย็นๆอร่อยครับ ก็มี หัวหอม นี่เป็นหัวคำแขก หัวแขกก็แล้วก็ ขิงแก่ ขี้หนูสด ลูกโดดเลย อร่อยครับ ลอง ทำกินดูนะครับว่างๆอยู่บ้าน ลุงโยก็อยู่บ้านมันก็มีอะไรทำก็คิด หาแต่เมนูทำกินนี่แหละครับ <laughs> อาจารย์ใหญ่ก็คือที่แนะนำคืออาจารย์ YouTube นะครับ <laughs> นี่ขาดถั่ว เมื่อกี้ว่า ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อถั่วทีนะลืม ก็มาได้น้ำลำไยมา <laughs> ตั้งใจไปซื้อถั่วแต่ว่าได้น้ำลำไยมา อร่อยครับ พอดีแม่บ้านมาพอดีเลย คนชิม พอดีลุงโยไม่มีฟันผมก็เลยเคี้ยวลำบากหน่อย อร่อยครับครับครับ ตบด้วยน้ำลำไย ถั่วมาพอดี คนละถั่วกันถั่วนี้ไม่ใช่ ไม่เข้ากัน
ถั่วทอดไม่มี
อร่อยครับลองทำทานดูนะครับ หมูสามชั้น เอามาทำเป็นแหนม กับสันคอหมู กินกับแกล้มก็อร่อยครับ เข้ากันดี กินกับข้าวก็ยิ่งดีใหญ่ครับ โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันครับ
ข้าวกับเบียร์ ครับแล้วไปเนี่ย